สวัสดีครับผมน้อย DIY นะครับวันนี้เราจะมาพาต่อนะครับไอ้ เครื่อง เทปรถยนต์นะครับ ตัวนี้ก็จะมาต่อใช้กับไฟบ้านนะครับ ก็ ใช้กับตัวหม้อแปลงตัวนั้นครับ 12 โวลต์นะครับ ก็ พอดีได้มาจาก เพื่อนที่ทำงานนะครับให้มาลองต่อดูครับ เพราะว่าเป็น ได้จากรถซากรถมานะครับ ก็ จะมาพาต่อนะครับ อันนี้ด้านหลังของเขานะครับ จะมีช่องเสียบนะ อันนี้ก็จะเป็น สายลำโพงชุดคู่หน้านะครับ ตัวนี้ อันนี้เป็นคู่หลังนะครับ อันนี้ผมมัดไว้แล้วอันนี้เป็นคู่หลัง อันนี้เป็นคู่หน้า อันนี้จะเป็น ตัวนี้จะเป็นสายกาวนะครับ ส่วนตัวสีเหลืองนี้จะเป็น สาย นี่จะเป็นสายรีโมทนะฮะ ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสีแดงจะเป็นสายไฟนะครับ อันนี้ผมจะต่อใช้กับไฟบ้านก็ต้อง มาจำกันหาจำหากันแบบนี้นะครับ คือไอตัวไฟรีโมทกับไอตัว ไฟคู่บวกนี่ครับ เราก็ต่อรวมกัน แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นกาว อันนี้ลำโพงนี่สีเขียวกับสีม่วงนะครับ ของเครื่องเล่นตัวนี้นะเป็นเครื่องเล่นแผ่นซีดีนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ไม่ได้ใช้แผ่นแล้ว ก็ เขาให้มาเช็คซ่อมดูนะครับ ว่าใช้งานได้ไหม อันนี้ผมต่อกับลำโพงไว้แล้วนะครับกับคู่นู้นนะครับ ก็ ใช้ลำโพง หน้า10นะครับ ตัวนี้เป็นลำโพงรถยนต์นะครับ มาต่อใช้งานกัน ก็ อันนี้ผมจะต่อแค่คู่บนนะครับไอตัวสีเขียวกับสีม่วงเนี่ย นี่ก็เป็นสายไฟจากไอตัว หม้อแปลงตัวนั้นนะฮะ ใช้ไฟ 12 โวลต์นะครับ มาต่อกับวงจร อันนี้แล้วที่สายไฟ กับตัว สายรีโมทนะครับ ที่มันเวลาเราถ้าเป็นอยู่บนรถยนต์ก็จะเป็นสายที่ต่อกับ สวิตช์กุญแจนะครับ ก็เราก็มาต่อรวมกันเพราะเราจะมาใช้กับไฟ 12 โวลต์เป็นแบบไฟบ้านนะครับ ก็มาใช้ ต่อคู่กันแบบนี้ และนี้ก็จะเป็นกาว ก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเปิดไฟนะครับ เราจะได้ยินเสียงไอตัว เครื่องเล่นCDทำงานอยู่นะครับแล้วก็กดปุ่ม ให้เครื่องทำงานครับ เนี่ย เครื่องใช้ได้นะครับ เปิดเสียงดังใช้ได้นะครับ วันนี้เราก็จะมาใช้กับเครื่องเล่นบลูทูธที่เราทำสำเร็จไว้นะครับ ก็พอดีเครื่องเล่นตัวนี้มันมีช่องเสียบ AUX นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเสียบใช้งานในช่องนี้ฮะ เสร็จแล้วก็เราก็มาปรับ อันนี้ปุ่มก็ไม่เห็นตัวหนังสือนะ อันนี้ก็เล่นแผ่นซีดีครับ อันนี้ก็ ต่อให้กดเป็น AUX นะครับ เพื่อต่อใช้งานครับ เดี๋ยวเราก็จะเชื่อมต่อบลูทูธ เนี่ยฮะ เราก็เชื่อมต่อบลูทูธไปแล้วครับบลูทูธตัวนี้มันจะเป็น VHM 314นะครับอันนี้ผมเชื่อมต่อไปแล้ว เดี๋ยวก็จะมาเปิดเพลง เทสเสียงดูนะครับ เดี๋ยวมาเทสเสียงดูนะครับ ก็ใช้งานได้นะครับวันนี้ เดี๋ยวเราจะมาต่อใช้กับไอ้ แฟลชไดรฟ์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อใช้กับไอ้ เครื่องเล่นแฟลชไดรฟ์นะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนโหมดก่อนนะครับ อันนี้ เครื่องเล่นCDตัวนี้นะครับ มันจะมีช่องเสียบ แฟลชไดรฟ์นะครับ แล้วก็ปรับโหมด เนี่ยฮะ ต่อใช้งานได้นะครับ เสียงก็ดีด้วยทุกเครื่องนี้ ก็เครื่องนี้ก็ใช้งานได้นะครับ ก็ มา test ให้เพื่อนๆฟังนะครับ พอดีที่ทำงานให้มา เช็คดูนะครับว่าเครื่องใช้งานได้ไหม แต่ไม่มีแผ่นซีดีมาลองให้เพื่อนๆฟังนะครับ ก็ จะใช้แค่ แฟลชไดรฟ์นะครับ แล้วก็ ไอตัวบลูทูธนะครับ เดี๋ยวนี้แผ่นซีดีก็เขาไม่ค่อยได้เปิดใช้กันแล้วนะครับ ก็ อันนี้เขาจะให้มาลองต่อใช้กับบลูทูธนะครับ นี่เล่นกับบลูทูธนะครับ ตัวนี้ ก็เครื่องก็ใช้งานได้อยู่นะครับ ก็ต่อก็ไม่ยากนะครับ ว่ามาต่อใช้งานกับไฟบ้านนะครับ ก็เพื่อนๆก็มีหม้อแปลง 12 โวลต์ 1 ตัวนะครับ แล้วก็ต่อสายให้ถูกต้องนะครับ ก็ถ้าปกติแล้วไอ้วิทยุนี้มันจะมีสายไฟกับสาย สายไฟกับสายดินครับสีแดงกับสีดำนะครับ แล้วก็จะมีสายรีโมทที่เอาไว้ต่อกับ กุญแจรถนะครับแต่ทีนี้เรามาต่อกับไฟบ้านเราก็จำไฟบวกกับไอตัวสายรีโมท เข้าด้วยกันแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกาว ก็จะ เป็นลักษณะนี้ ก็เพื่อนๆก็ เอาไปต่อใช้งานกับไฟบ้านได้นะครับที่กับหม้อแปลง12โวลต์นะครับหรือสวิตชิ่งก็ได้นะครับ แล้วก็ชุดลำโพงก็ต่อปกติ จากที่ว่าด้านหลังเขาจะ รุ่นนี้จะมีสมุด4คู่นะครับคู่หน้ากับคู่หลังนะครับต่อใช้งานก็ มีประมาณนี้นะครับก็เพื่อนๆสงสัยตรงไหนก็สอบถามคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องน้อย DIY ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ